สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ Action Master นะคะ วันนี้ค่ะ หนึ่งนิสัยค่ะ ที่จะทำให้คุณนั้นประสบความล้มเหลว และไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ หนึ่งนิสัยที่พูดถึงนั่นคือ นิสัยการชอบโทษผู้อื่นค่ะ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นนิทานสอนใจค่ะ ที่เคยได้เล่าให้กับหลายๆคนได้ฟังไปแล้วนะคะ ในแต่ละคลิปค่ะ และคลิปนี้ก็จะกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นิทานเรื่องของสุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่นค่ะ เรื่องเล่ามีอยู่ว่านะคะ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งค่ะ สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหย เดินทางเข้าไปในป่าค่ะ และสุนัขจิ้งจอกก็ได้ผ่านต้นองุ่นต้นหนึ่งนะคะ แล้วบังเอิญสายตาก็เหลือบไปเห็นพวงองุ่น ลูกใหญ่ทีเดียวค่ะ ที่อยู่บนยอดของต้นองุ่นนั้นค่ะ แล้วพอสุนัขจิ้งจอกเนี่ยได้มองเห็นพวงองุ่นนะคะ สุนัขจิ้งจอกได้พยายามใช้ความพยายามค่ะ ในการกระโดด กระโดดขึ้นไปนะคะ กระโดดขึ้นไปค่ะ เพื่อที่จะเก็บ พวงองุ่นนั้นๆน่ะมากินนะคะ แต่คุณเชื่อไหมคะว่ากระโดดครั้งแล้วครั้งเล่า กระโดดไม่ว่าจะกระโดดกี่ครั้งเนี่ย สุนัขจิ้งจอกก็ไม่สามารถที่จะเก็บพวงองุ่นนั้นมากินได้ แล้วก็พลาดจนได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย สุนัขจิ้งจอกจึงพยายามหาวิธีการอื่นๆดู แต่ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะคว้าพวงองุ่นนั้นมากินได้เลย ในที่สุดนะคะ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันก็เลิกล้มความตั้งใจของมันค่ะ แล้วมันก็พูดขึ้นว่า องุ่นน่ะเหรอ มันเปรี้ยวมาก มันไม่เห็นจะน่ากินเลยสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่กินก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะคะ เมื่อสุนัขจิ้งจอกคิดได้ดังนั้นแล้ว มันจึงเดินจากไปนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ค่ะว่า คนเรานะคะที่จะหวังความสำเร็จเป็นของตัวคุณเอง ความสำเร็จคือเรื่องของตัวคุณค่ะ คุณต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง เมื่อใดก็ตามนะคะที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ เรารู้สึกมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดหวังนะคะ แล้วเราก็โทษนู่นโทษนี่โทษนั่น ทำตัวเหมือนเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จก็ไม่ได้ใกล้ตัวคุณเลย เพราะฉะนั้นค่ะ หนึ่งนิสัยที่คุณควรจะต้องตัดทิ้งไป ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คือการเลิกโทษนะคะ เลิกโทษผู้อื่น แล้วหันมาตั้งใจโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จ ให้เหมือนกับสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ สุนัขจิ้งจอกในทางกลับกัน สุนัขจิ้งจอกบอกว่ามีความตั้งใจที่อยากจะกินพวงองุ่น ใช้ความสามารถทุกวิถีทางเพื่อที่จะกินองุ่นนั้น แล้วก็อยู่กับพวงองุ่นนั้น แล้วก็หาวิธีการในการที่จะเก็บพวงองุ่นมากิน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริงค่ะ มีแต่ความล้มเลิกที่มันจะทำให้คุณนั้นไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นค่ะ เรื่องดีๆแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้คุณนั้นนำกลับไปใช้กับชีวิตคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ด้วยรักจากใจ ดรติ๊กพันธิพา ขวัญทองอิน Power of Life ค่ะ สวัสดีค่ะ